สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุขนครับวันนี้ผมมามีความทีมงานครับว่าจะเป็นในหอยลอยเมียครับพี่น้องครับ
อย่าลูบ
รู้สึกว่าวันนี้มีความสุขหลายครับพี่น้องครับ
อย่ามาลูบลาย
คุณรัตพงศ์ครับคุณรัตพงศ์คุณรัตพงศ์
สวัสดีครับผม
ไอ้ยามครับไอ้ยาม
อย่าลูบลาย
กับผู้อยู่เบื้องหลังครับ วันนี้เฮากินข้าวครับวันนี้ครับต้มไก่ครับต้มไก่ นี่คือต้มไก่ครับต้มไก่ ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งเอ้ยจะขอแบ่งกันมา
คู่กอบแก็บนครอุบล
กินข้าวสี่ห้าคนครับวันนี้ครับร่วมกันครับปิ้งปลาครับไม่เท่าปิ้งไห่ครับมาเช้านี้ครับ ปิ้งกาไม่เท่าปิ้งไห่แต่ว่าปิ้งไก่นี่เมียเพิ่นได้ครับห่อไห่ครับพี่น้องครับ
สื่อเขาสื่อเขา
<laughs> เมียเพิ่นได้ห่อไห่ครับนี่ครับ อ่ะแบ่งกันกินครับ ต้มไก่โอ้ ให้พี่น้องเห็นนะต้มไก่เป็นแนวอะไรกัน สังเกตเบิ่งครับพี่น้องครับ
จอดตรงไกล
เอา กินข้าวครับแซ่บๆครับวันนี้ครับ
นั่งห่างกับมันไม่แน่บ่แม่น
มันอาจจะตั้งกายดีๆจังหน่อย
นั่งห่างกันบ่แม่นว่าย้านโควิดเด้อ
ฮะ ปนเห็ดแล้วเริ่มปนเห็ดแนะนำปนเห็ดนะ ปนเห็ดเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดไผ
ไม่เห่าไม่เห่าไม่เห่า
โอ้แต่เมียมาส่งบ่ซั่นบ่
เห็ดฟางนี่ <laughs> เห็ดฟางนี่ออกธรรมชาติเห็ดฟาง
กินครับพี่น้อง
บ่
แซ่บคือเก่าน่ะ
นั่งห่างกันบ่แม่นแนวอื่นนะ
คนสวยกินข้าวค่ะ
มันมาย้านโควิดเด้อ บอกพี่น้องให้ติว่ามันมาย้านโควิดเด้
ใช่ยัง
ย้านอัน
ใช่ยัง
ย้านกินกุย
แหมธรรมดาเลยภาษา
พี่น้องครับ
มีคนว่ามีคนว่า
ทำไมเนาะ
นางกายผู้สาวผู้เจ้าครับพี่น้องครับนางกายผู้สาวผู้เจ้าเนี่ยผู้สาวว่าห่วยคนละแห่งก็กุยเถอะ เขาก็กล้าบอกไอ้น้องอายทำนะเขาก็กล้าบอก
ฉีดน้ำหอมบ้างนะเขาว่าฉีดน้ำหอมบ้างนะเขาว่า
ฮะ คนละแห่งก็กุยเถอะเขาว่าแต่งตัวรอๆต้องผมบ่อย ผู้สาวว่าให้ผู้เจ้านี่เกลียดเป็นเกลียดครับผู้เจ้าครับ คนละแห่งบ่ครับว่าคือกุยเถอะว่ะ
เขาไม่น่าจะทักทายเนาะ เขาบ่น่าจะทักทาย
บ่จักสิเว้าเรื่องหยังมันเลย
คือแน่นอนครับน้องว่ะ
อืม แซ่บครับแซ่บ
โอ้ต้มไก่แซ่บๆพี่น้องครับ ก็ไม่แซ่บหรอกน้อง
เปิดร้านอาหารมาก่อน
ขาย
เคยเปิดร้านอาหารบ่
ตำหุ่งครับ ตำหุ่งมาเนี่ยใส่น้ำใหม่จักหน่อยเพิ่นว่าสูตรเพิ่นครับ
สูตรไผสูตรมัน
สูตรไปสูตรมันครับแซ่บ
ตำบักตำเผ็ด
น้องเพื่อนพิเศษมา
สั่งตำพิเศษ
ต้องการข้างนอกอย่างเดียว
ตำเอง
อืมก็เองว่า
มันก็มือได้เพิ่ง
สูตรห้าเบาหวานทำหานี่
อืม
ร้านเราเรียน
อย่าบอก เพิ่นอยู่เลยว่าอยู่พี่
บอกเรื่องของที่จะทำ
ฮะ หลงทางเลยเห็นบ่ บอกแล้วบ่เชื่อ
บอก
ไปใส่ ไปไหนเด็กบอก
บ่แม่นเลย
บอกให้
นี่มา
อ๋อเพิ่นไปเอานั่นอยู่ โอ้มาอีหลีตัว
เนาะมา
มาอีหลี
มาผู้ติดตามเอา
ไป เขาลองบอก
ทีมเทิงแม่นครับ
โอ้
แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ต้มไก่ใส่ ใบโออิชิ กินแล้วยิ้มหวานเบิดมื้อ
ว่าแต่
ป้องกันโรค ต่างๆนานาแซ่บครับสูตรนี้
ตักน้ำมาหน่อยคน
กินนี่เสีย
กินเข้าไปแล้วหัวดีครับ
น้ำหน่อย
เอาดีเด้อ
ตักน้ำลงสาใส่ ตักน้ำลงสาใส่
น้ำมันเป็นน้ำธรรมดาดิ
ครับผมอีกสองตัวครับผม
มาครับลองครับ
เรียนเชิญครับ
ยกหมอแล้วครับผม
บรรยากาศสดๆครับมื้อนี้อยู่กลางป่าครับ
กินกลางป่าครับกินกลางป่า
อ้าวเรียนเชิญครับท่านรอง
ใส่อีหลีผัว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับ
ท่านรอง
อันนี้แบบไป
หน่อไม้
โอ้แปลว่าแต่แผนกอันนี้
อ๋อน้องเอิญมา
ผมหัวแล้วว่าท่านรองมาใส่
เอิญเอิญตำบักหุ่งเอิญ
มาเอามานั่ง
มา
โบค่ะโบโบโบหนูอิ่มแล้ว
อิ่มมานั่งซื้อมานั่งซื้อก็ได้มานั่งซื้อก็ได้ มานั่งมานั่งมานั่งต้องให้นั่งต้องให้นั่ง
มานั่งถามพญาอ้วม
มานั่งมาหามานั่งมานั่ง
อันโอ้เอา
เดี๋ยวนางให้ก่อนไหม
ต้องให้นั่งต้องให้นั่ง
แล้วน้ำนองคนสวยนะ
กินค่ะกินไม่กินแล้ว
ต้องให้นั่งต้องให้นั่ง
ไอเอิญกินทั้งกินทั้งอาบ
พี่น้องครับนี่คือน้องคนสวยครับนะครับ
เอิญก่อนหนาครับ
นี่คือน้องคนสวยครับนะครับ
ก่อนหนาไว้ถึง
ไออ้อทีมอ่อนง่ายไหม
ไอ้อ๋อบ่
อ๋อเดินมา
วันนี้มีติ้ง
อันนี้แกงหน่อไม้นะคะ ใส่ตีนค่ะ
นี่คือการกินข้าวครับพี่น้องครับกินข้าวมีอย่างกับมาโฮมสู้กันกินครับ
คนเฮ็ดก็อยู่นี่
เรื่องนี้
ไออ๋อเป็นคนออมเนี่ยนี่แกงเนี่ยนี่
อืม
อ๋อแกงมาเด็กหน่อยไฟฝ่าเขากิน
อืม
คืออยู่ทัดพุ่ง
แม่
น่าสนใจตัวนั้น
ก็ได้แกงหน่อไม้อะ
เพื่อเบาหวาน
เอาที่เขาน่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
โอ้ทิพเขาครับแต่บ่อิ่ม
ไก่ค่ะต้มไก่อู้
เอาก็อิ่มเลยพี่ชายคือกล่องเขาแล้ว
เบิ้งไม่ต้มไก่บ้า
วันนี้กินเขาผู้สาวเลย
โอ้พวกนั่งหุ่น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  อ้าว
เข้าสารนั่งต่ออยู่เบิดมือ
ฮัดพงไงกินข้าวกับผู้สาวอ่ะฮัดพงว่าอ๋อ
เนาะจะเป็นนาง
บ่ ให้ก่อนสิกินข้าวท่านร่องกินกล้วยให้เบิ่งนี่กลัวกินกล้วยถูกไว้ที่กินน้ำ
อ๋อนี่นะอ๋อ
ท่านร่องแล้วสิอมลงมาแต่ปลาย มิดดำแล้ว
กับน้องหาผมอยู่น้องมามา
ปาก
มา
ให้น้องกินแน่
เอากลับมา
มันบ่มีน้ำแข็ง
มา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 ลงมา
เอานี่เอาสิเอาก็คุณ
เน่น้ำแข็งอยู่น้ำอะไร
แข็งบ่ยากดอก ย่างไปนานไม่ได้เดี๋ยวมาโลดน้ำแข็ง
ที่ไหนเอิ้น
แก้วจะก็มีแก้วจะก็มีแก้วจะอยู่ในหันของบน
ฮัดพง
ครับ
กินแล้วเนาะเปิดที่ไหน
แม่ นั่งบ่ได้บ่ได้เลย
โปรดทราบนะคะ
ฮะ
น้องเอิญกับทัดพงษ์น่ะแอบนัดกันนอกรอบอยู่เด้
เออ
พวกแล้วถ้าพวกเรา
ขอดโค้งไหมครับพี่ได้ขอดโค้งไหมพี่ได้ขวดไหม ขวดขวดนะพี่ชัย ขวดขวด
ท่านรองขึ้นไปจาก
ฮะ ผู้ใดถามนี่แหละผู้ใดอ่ะนี่ถามว่าน้องเอิญคือขับรถไปทางนั้นเพิ่นมา ก็เลยบอกว่าเอ้าเอิญโอ้ ไปหากินเขาก็เลยว่า กินเขายังคือไปทางพุ่น
อ๋อ
ก็เลยปิดมันไปอยู่ปัญหานี่ก็เลยว่าเขามีนัดนอกรอบก็ทัดพงก็เลยว่า
ตัดพวกกันตัดพวกโอเคอยู่บ่ดิ
โอเคโอเคโลด
บ่แม่นบ่แม่น ยาได้ขอบคุณมันจะนำ อันนี้ว่าคือมีอย่างอยู่บ่ใช่
นี่นะครับพี่น้องครับความจังไรครับอยู่นี่นะครับ
ไฟใหม่พร้อม ไฟใหม่บ้าน
เออ
บ้านคนอื่น
เป็นท่านพ่อใหญ่เมื่อมีหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย ช่วยกินเขาครับกินเขาก็น้ำตาครับพี่น้องครับขัดตะล่องไปมือได้กินเขาก็น้ำตามือนั่นครับ
เผาอย่างเดียว
ถูกเผาถูกเผาถูกเผา
แสบตาย้อนบักพริกใส่หลายโพดครับ
อ๋อเซฟ
เดี๋ยวสิรีบน้ำกิน กินไหม
ซื้อบ่หรือเฮ็ดเอง
รีบน้ำกิน
ไม่เท่าต
มีน้ำกินอย่าไป
พี่เอติ๊กก็เก็บมา
ำหันละหันละครับ
แซ่บแซ่บ
คือเบิ่ง
เออ
เอาที่เบิ่งไงล่ะ
ไม่เผาแล้วเฮ็ดออกเผาแซ่บจ้ะ ไม่เผาผู้ชมหยุด
ครับเขาไอ้เปียกกับเขาทัดต่างกันบ่ที่เบิ่งไงล่ะ
กับเขากับบ่เขามันเหมือนกัน
เนอะ
บอกเขาประเด็นนี้ต้องแซ่บแบบเป็นเรื่องราว ผู้ที่ตามเพิ่นจังซี่ ไม่ได้เลยสินะ
อุ้ยตับเจ็ดพัน
การจีบนั่นจีบนี่
ตับตับแย่มากตับ
ครับ
พี่ เสร็จ อ๋อเขามากินตับเขาเด็ก
เลือกเอิ้นพอมากินน้ำเนาะ
สิว่าบ่บอก
พอครับ
เออแล้วเนี่ยเออแล้วเนี่ย เอาบอก
เอามาแล้วกินข้าวกลางโรงแรมแล้ว
เออข้าวนี่ไอ้อ้อกินคุณเนาะ กินอันนี้แกงหน่อไม้แน่กระปุนแน่ตำมะฮุง เฮ็ดจังไดอ๋อเพิ่นว่าโอ้กินอันนี้ล่ะแกงหน่อไม้ล่ะกินฮอดพอองูเนาะเพิ่นว่า เพิ่นว่า บัดหน้านี่ไอ้เอิญ เว้าต่อเอื้อยอ้อเพิ่นแต่ว่าคนละเรื่องกันนะท่านรองคะพัสดุว่า อันทุนบางบริษัทนั่นที่เฮาขอไปนั่นอันพัสดุเขาบ่ฮู้เด้ค่ะ ว่าซั่น
ประเด็นใหม่
ขอโทษยังครับ เป็นเสื้ออะไรครับ
ตัดออก
ทำไม
ประเด็นใหม่
เดี๋ยวเขาบอกเรื่องหมูหมากาไก่ดีกว่า
ต้องเอากันที่เขาเรื่องเมาเรื่องนี้
มานั่งกันอีหลีได้ยังเนี่ย
ไม่กำลังจะบอกว่า ไอ้ อันพัสดุเขาบอกว่าอันเขาไอ้เขาหูจักผองูก็เลยได้ทุนมาเพราะนั่นล่ะค่ะที่ไอเอิญถืออันนี้ไว้ความใส่ ความใส่
อาบเลย
อาบเบิดเลย ไม่ได้กินก็เศร้ากินมันว่ะ
เออกินเขาได้หลายเด้อ
ไปกินอยู่ไส
ว่าถึงผองูนะ
กินตีน
ถึงอยู่ค่ะ
โอ้บ่กิน
ว่าถึงผองูหน่อยเดียว ไอเอิญโดนอาบเลยยังว่ะ อ้าวมึงว่าถึงกูเห็นยังเราก็สิว่าหันตัว
แล้วหิวเขาอยู่ประจัก
นั่นแหละเออเรากินอยู่เนี่ย
เอิ้นหยัง เพิ่นอันไอ้อ้อนะคิดฮอดพอฮู้เด้เนาะแอมแกงหน่อไม้นี่เพิ่นว่า
โอ้ยเห็ดอีบาบอันโคออน อัน หมุนขามนี่ เราพลาสติกคลุมหัว
อย่าเป่าเกี่ยว กำลังเป็นตั้งการ
แม่นๆนะตอนนั้นเนาะขึ้นโยนถาม ลูก คลุมหัวมาแล้วก็
เอาธงซานมัดคอไว้
อากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
หยัง
เนี่ย มาของไม่
มาของใหม่บ่ นิสัยนิสัยดีมา
บ่เป็นหยัง
ตับคือแซ่บแท้วะ ผู้ใดเป็นคนต้มไก่นี่
เออ
อุ้ยพวกน้ำเด้อ
น้ำเบิดแล้ว
น้ำเบิด
สาเบิดแล้ว
สมุนไพรอยู่บ่ โอ้แซ่บอีหลี
สุดบ่ว่างส่วนเราเลย
กินมื้อนี้แซ่บวันมื้ออื่น
แซ่บอีหลี
ส่วนบ่ว่างบ่ว่างก็บ่คงจะแย่ส่ำใดดิส่ำนี้ดิ เด็ดดิ
สิได้เนี่ย
แซ่บแซ่บ
ฮัดพงกินข้าวเสียอยู่เรื่อยเลยก็อยังนี่เบิ่งน้องเขาแน่เด้อันใดเขาบ่ถึงกับตักให้น้องเขาแน่เด้
ไอ้ท็อปไปไส
ฮะ
ไอ้ท็อปไปไส
ไอ้ท็อปเขาแผนก
ต้มไก่หวาน
สิเลี้ยงส่งเราบ่นี่แหละ
อืม
เลี้ยงส่งเรา
เห็นว่า
ตอนแรกบ่ได้เรื่องส่งแหละ
พอไหม เลี้ยงส่งมาเปลี่ยนงานใหม่เนาะ
ฮะ
ฉลองก็ผู้ที่ปรึกษาครบรอบปี2 ปี
เลี้ยงส่งมาเปลี่ยนงานใหม่
ก็ธรรมดาละ
หัวหน้าว่าก็
บ่แม่นหัวหน้าบ่ท้อเด้ ขี้ขาบ่ท้อทราบเบิ่งมื้อเช้านี่
ขี้ขาว่าต่อ
อ้ายพาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นนั่งกระดิกขาใส่มื้อเช้านี่บ้าว่า
อ้าวกระดิกขาอยู่ใส่
เป็นหัวหน้าเนาะ
ฮะ
กระดิกขาใส่เขาก็เฮ็ดงานอยู่ปานนี้ตัว
เออ
เอาใส่กระติกไว้
เว้าเนี่ยมันบ่เป็นความจริงนั่นอย่าเว้านะถ้าเว้านั่นนะ
ยังก็สโลแกนครูพละบานครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม
บ่มี
สโลแกนครูพละยังก่อน
บ่มี
จำ
บ่มี
จำได้แต่ว่าขายหนังสือ
ฟ้องนายขายเพื่อนบ่ยังบ่
หาความจริงบ่ได้
ฮะ
หาความจริงบ่ได้กับเรา ใครฟังก็ฟังไป
ตกลงผู้สาวว่าจังไดผู้สาว
โอ้ยผู้สาวเพิ่นท่วงเพิ่นมื้อเช้านี่เด้
ทางใด
ผู้สาวท่วงเพิ่นมื้อเช้านี่
ว่า
โอ้ยเพิ่นว่า คนเลยแห้งว่าซั่นว่า คนเลยแห้งมากุยแท้ว่าซั่น อ้ายได้ยินอ้ายก็หัวโลดหัวไม้ไผก็จะนี่ว่า เออฮู้จักใส่แนะน้ำหอมนั่นว่าเขาว่า
แม่ความเขา
ฟ้าวเนาะมาแต่ดึก
เออ
คนมาแต่ดึกเนาะ
แต่ก็น้ำบ่อาบผมมื้อเช้ามามื้อเช้าเขาบอกให้นั่นน่ะ
โอ้ย
ฮะ
อาบมาเนาะ
แจ้งมือมาแต่ดึกเนาะ
อาบมาเนาะตื่นในตี 4พุ่น คือสบู่มาถาฝนพอดีแล้ว จังไหนมาฮอด
หาอาบน้ำฝนนี่มื้อเช้านี่ ว่าแต่
ดีดี
อะไรลูกอ๋อน้ำแข็ง
ไม่อยากน้ำต้มเบิดหรอบ่ลูก น้ำต้มมังสู้สดอีกเนี่ย ไม่ออกมาครับ
บนที่ลูก
แกงน้ำแม่กับแซ่บพี่น้องครับ
เดี๋ยวมา
พ่นเห็ดกับแซ่บ น้องเอิญน้องเอิญเป็นไดล่ะ กินข้าวค้างกันทัดพงแซ่บบ่
แซ่บ
ฮะน้องเอิญคลิปนี้บ่เผยแพร่ใส่ดอกหลาเอ้ยหูแต่เฮาใกล้ทัดพงหั่นล่ะ
ออกกุละ
ฮะ
ช่อง YouTube Channel
ช่วงนี้น้องเอิญใจบางเลย สงสัยอยู่ว่าคือขี่รถไปผู้เดียววะฝนกระสิตกบ่
แน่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  บ่แม่นหลบฝน หลบฝนหลบฝน
หลบโดนจังหน่อย
เนี่ย
ไปซื้อกับข้าวเนาะธรรมดาเนาะ ก็ต้องฟ้าวเนี่ยจังหน่อย
เล็งๆนิดนึง
คู่ดีใจทัดพงเด้ ดีใจทัดพงแต่เสียใจน้ำในห้อยนะ เขาว่ากุยปานแห้งมามันซอง
ตายจะแม่ความเขา
เอาน้ำลูกเอาน้ำเอาน้ำเทลงเลย
คนนี้กินแล้วบ่ลูก
กำลังกิน
โอเคเอาขวดนั้นน้ำ สาบาทนี่
ลูกละ
ก็เข้าไปให้อูมามินี่
ฮะ
บ่กุยแต่ว่าบ่มีน้ำยาได้เขาว่า
ฮะ
แสดงว่าเราใส่
น้ำยาได้เขา
เพื่อสดน้ำ
เพื่อสดน้ำเอาเออเอาสดน้ำ เพราะหม้อน้ำมันเหี่ยบ่เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ต้มอีกน้ำมืออื่น
สามคำก็อิ่ม
ผัดพวงไก่ของงัวมาแรงเด้อคู่สิพาไปเอาแล้วครับ ถอนขนอื่นต้มอีกมื้อ
ไก่ผู้ใด
ไก่เพิ่นบินอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
ไก่บินได้
ไก่ผู้ใด
บินก็สิเป็นหยังอยู่รถเฮามี อยู่บริยานในบทเฮามีแนวจับอยู่เด้
มีแต่หน้าบินไม่อยู่สองอย่างเลย
หยัง
จานบินกับนกขนาดนั้นบิน
บ่บ้านกาบิน
กาบินบ่มี กาบินอยู่คุณข้าวปุ้น
ฮะ
กาบินไปคุณข้าวปุ้นแล้ว
ยังทำหาอยู่มื้อเช้านี่
ทำหา
ไปจับไก่สองคู่นี่บ่ได้กินไก่ดอกเถียงกัน
ถ้าจะเสียงกัน
บ่
ไปก่อน
บ่ได้ไก่พร้อมเพราะว่าหาความจริงมาได้แล้วบ่เห็นหยัง
บ่ได้ฮอดกินย้อนหาความจริงบ่ได้
แม่น
ในจานเดียวกันน้อง
แซ่บครับมาเลยครับกินข้าวแซ่บๆครับพี่น้องครับเบาโน้หัวมวนครับตามภาษาสไตล์พ่อใหญ่มะมี่แหละครับพี่น้องครับ
บ่มีสาระหยัง
เห็นทะล่องมา
หาความจริงมาได้
อ้าว
หาความจริงมามีหยังก็แล้ว
สังเกตเบิ้งครับมันนี่บ่เป็นหยังครับมันนี่คือแต่สุดเต็มยศแท้สั่นมันนี่มันคู่ครับพี่น้องครับ มันคู่
วันไหวคู่
กับวันไหวคู่บ่
16
โอ้ครับขอโทษครับครับ
มันคู่ต้องเฮ็ดหยัง
มันคู่ต้องขึ้น
แบบ distancing
มื้อแรกเนี่ยนายห้อยเพิ่นก็สิขึ้นคู่ครับมื้อแรกครับ
ขึ้นข้อมืออยู่แล้ว
ฮะ
ขึ้นข้อมืออยู่แล้ว
คู่
คู่วันแท่หน้าเด้
คู่หยัง
คู่วันแท่หน้า
ว่าวันคู่ภาษาไทย
คู่วันแท่หน้าไป
จะดุดมา นั่นพันก็ตกหล่องก็แจ๊กๆหน่อยของหันมาดิมา
สะดุดเลย
ครูภาษาไทยอีหยัง
ฮะ
มื้อเช้าสอนภาษาไทย
หาหันล้าจะมาหันล้าเรื่องความภาษาไทยมื้อเช้าเนี่ย
เจ้าของก็เป็นครูภาษาไทยมื้อเช้าเนาะ
ว่า
ทำไม
เป็นหยัง
1 บวก 1บ่เป็นเท่าไหร่
ไปขับเสภาเรื่องไงมื้อเช้า
ภาษาไทยอยู่บ่เออ
ฮะไปขับเสภาบ่
ทับเตรียมหาแทนไหนบ่
เพราะมื้อเช้าเนี่ยฮัดว่ามันไป เพิ่นไปถ่ายทอดก่อนเนี่ยมื้อเช้าก่อนที่เขาห้องเรียนนะ
ไปดูฝรั่งก่อน
ถูกฝรั่งก่อนเรื่องมื้อเช้า เบิ่งดูหันลิ้นแนวใดหันว่าเอาลิ้นมาเบิ่งเพิ่นว่า หันลิ้นแล้วเนาะ
รอเลีย
รอเลียรอลิงเหลือน้อยเลยเนาะ
มื้อเด้อ ที่นี้ผู้อื่นเขาได้กำไรมื้อละหมื่น ที่นี้เจ้าของได้มันเยอะมื้อละ500มันบ่มีสาระเลยเขาเลยบ่เชื่อ เขาก็ผ่านไปฮอดเมียได้บัดนี้เลยบ่เข้าฮอดคลินิกเพิ่น
พี่น้องครับสังเกตบางทีนะครับพี่น้องครับ ความจริงบอกสู่ฟังนี่แบ้นะ
บ่มีความจริงอิหยังพี่น้องเขาจะฟังไปก็อู้เขาจะว่า
ต้องหันเรียนดินก้อนเพิ่นว่านะ
ความจริงบ่ได้
เอาแอม แอมยังรู้จักเลยว่าหันลิ้นแนวใดน่ะ
แจ้งก็ต้องรู้จักกันเนาะ
ไปได้น้องเอิญ คือหาแตกหาเตียนก็จะนี่
ฮ้อน
คือจะกินข้าวซื่อๆนะบ่เฮ็ดหยังนะ
เอิ้นฮ้อนเอิ้นฮ้อน
สอบไม่ได้โรงเรียน
สอบยังแซวน้องสาวหล่าข่อยหลาย
โดนไปเขาก็ต้องกินโฮมกันได้ว่าสิเรื่อย
ขอบกว้างขอบกว้างไง
ขอบกว้าง
ขอบกว้างขอบกว้างไง
ทะเลาะเลยนะว่าต้องพูดต้องทะเลาะเนี่ยแต่ทะเลาะเนี่ยท่าหนูไม่เหี้ย
อยู่ฝ่ายพัดมันต้องมีมนุษยสัมพันธ์
ขังแขกครับ
ตามมาอีก
มื้อเช้านี่
สัมพันธ์
มื้อเช้านี่หัวหน้าบ่โทษ มันผิดพี่น้องครับ ตีด้วนไปเลยส่ายหัวอย่างเดียว ขั้นตอนมันจังไม่ยังเนี่ยครับมื้อเช้านี่ครับส่ายหัวอย่างเดียวครับ ใส่น้องใส่น้องส่ายหัวอย่างเดียว
จักอยู่ใส่
แต่ว่า
แม่นเลย แม่นแล้วมาตอนเขาปูสาดแล้วเนาะก็แม่นแล้วเว้ยก็มาชี้นิ้วสร้างเอามันก็ได้แล้วเนาะ
จักมันถึกเป็นผิดบ่จักพี่น้องครับไปไหนน้อง ส่ายหัวอย่างเดียวตอนนี้
อย่างเดียว
บ่มีปัญหาคือสายหนานี่บ่มีปัญหา
บอกอ๋อ จักแล้ว
ซ้อมค่ะเขาซ้อมกันไว้แล้วเนาะ
คันสิไปเสียคนก็แจ้งได้เห็นนะ
แจ้งบ่ได้
ฮะ
เพราะว่ามันหัวหน้าเนาะ
ว่า
ต้องแจ้งหัวหน้าบ่แล้วนี่วิธีหนึ่งแต่ต้องเป็นหัวหน้ากิจกรรมเองอย่างคัก
อ๋อเฮ็ดเองบ่
จะถือใจเขา แม่น เขามีสองอย่างในพี่น้องเขาว่า คนไม่ทำอะไรเท่านั้นแหละคือคนที่มีความผิดเขา
โอ้ อึดอั้น
คนที่ทำนี่
แม่นมันต้องผิดอยู่แล้ว
เป็นธรรมดาเนาะ
เป็นธรรมดา
อันอาจารย์ว่าอัดอั้นแต่มื้อเช้านี่กุยบ้านแห้งนี่เนี่ยนี่มากเวลาบายสมูฟังเนี่ยนี่
<laughs>
แต่เฮ็ดบาปน้องได้กว่า
จักอยู่ใส่เลย
เดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกมื้อแลงให้น้องชายเลี้ยง เลี้ยงอย่างดีเนาะหัวหน้าเปียก ขางัวบ่
โอ้ยไป
เนาะ
ไปถามเราเรื่องนี้
เอาเรื่องงัวดีกว่าเนาะขางัวเพราะว่าอยู่บ้านโน่นอนามัยเห็นไหม
โอ้ย
หาว่าบ่ได้ ว่าไปล่ำปีอยู่ช่วงนี้กินเนื้อบ่ได้พิษแสลง
โอ้โอ้กินหยังซั่นน่ะ ปลาคอใหญ่
แต่ว่าไปพอต้นนมเหี่ยวๆเนาะซั่นเนาะ
หน้าผู้ท่านหยุดเลย
ฮะ
หน้าผู้ท่านหยุดเลย
ไปมื้อเดียว
ไปนาคู่ซันอยู่มันก็ไปวันหยุดแล้วเนาะ
ไปทางผู้ท่านหยุดต้องพกเงินสดเด้
บ่พอกันเนาะ โอ้ย
อย่าไปเล่นเงินโอนบ่ได้เด้ ความสิยากผมไว้แนวอื่นดอกเพิ่นก็สิโบยมาทางพี่นะ เงินเจ้าของนำบ่เหลือเด้โอนเข้าบัญชีเขาเงินเมียก็มันจะบ่เหลือปานใดดอก
ดีแล้วครับพี่น้องครับดีครับพี่น้องครับฮักลูกฮักเมียครับเงินเดือนก็เข้าบัญชีไว้
บ่แม่น ผ่านเงินเมียไปหลายรักเขาไปหลาย
เข้าบัญชีไว้พี่น้องครับ
รักเงินเขาไปหลาย
คนฮักลูกฮักเมียเงินเดือนให้เมียเบิร์ดครับ อ๋อนี่คือความจริง
โอ้โหว่าเราผ่านเงินเมียหลาย
แม่ละว่า
แสดงว่าตัวไปอัน
บ่ได้ไป
ตัวไปเผาแล้วไว้ล่ะ
บ่ได้เผาผมบ่เคยเผาไผ
ไปสุมไฟ
ไม่ได้เล่าเผาผู้อื่น มีอยู่สองอย่างไงล่ะ
เอาโตคือทนไปก็เล่าซะนะ
ฮะ บ่ได้ทนไป
ไปแบบทน
บ่ได้ทนไปนะ
ๆเล่าผ้าออกไปอัน เบิ่งเด็กหนงเด็กหน่อย ไปน้ำเราเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
คนละส่วนเลยนะ
บอก
แต่มันงาน
โอ้งานโอ้ย
งานกับเรื่องส่วนตัวต้องแยกแยะเด้
จ้ะ
ไม่ละไป
เห็นส่วนนั้นออกไปเบิ่งเด็กหน่อยนี่ก็คือรถกอดแอวกันไปลังซ่อง
งานทันรอนเล็กหน่อยมันต้องมาก่อนตัว
แสดงว่าคือรถเก๋งขาวออกไปข้างนอกมันสุกน้ำแรงนี่ ไปงานนี่หั่น
รถเก๋งขาวคันไหนครับ
ฮะ
รถเก๋งขาวคันไหนครับ
292ครับ
บ่มีครับ บ่มีเลย
ไปงานนี่หั่น
292
บ่แม่น2 9
292ไปงานนี่ครับครับ
มั่วอีกแล้ว
ฮะ
ไปงานยังครับ
ไปงานยังครับ
ไปเลี้ยงบ่ครับ
บ่ได้ถาม
บ่รู้
บ่แม่น9 2
บ่มี
ฮะ
บ่มี
จังหวะถามนี่นะไปงานกันบ่
มีครับ
โอเคครับไปงานกันโอเคครับ
บ่มีงานครับ
มีกองออกนะ
ตอนนี้โควิดครับ
บอกโอ้ช่วงนี้โควิดเขางดออกงานนำกัน
แต่บ่โควิดก็บ่ไปงานอยู่แล้ว
บ่ ครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้อง FC สุขุมทุกคนครับติดตามครับ วันนี้พยายามไม่พร้อมทีมงานครับทัดพงษ์นะครับน้องเอิญครับน้องเอิญสาวสวยครับ น้องอ้อครับน้องอ้อสาวโสดครับ
ตอนนี้
<laughs> ก็สาวโสดครับ หันล่างสาวเทาครับมันครับ
ตบปาก เขาแค่มีทางเลือก
บ่
เลือกที่จะไม่
แน่ ไอ้หอยไรเมียครับพี่น้องครับยังไงก็ขาดมาได้ครับนี่ครับพระเอกห้องครับพระเอกรูปรอห้องครับ พร้อมทีมงานครับ กล่าวคำว่าสวัสดี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อิหยังเงิน
<laughs>